สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับอาร์ตี้ฟรีแมนนะครับ CFM SUPHANBURI ครับ วันนี้นะครับมีปลาฉลามมาให้ทุกท่านเลือก 2 ลำนะครับ ฉลามบก black and white นี่ขาวกับดำ <laughs> นะครับ วันนี้มีทั้ง Road Glide นะครับ ST นะครับ คันนี้ปี 2023 ครับ เดี๋ยวมาดูก่อนคันแรกครับ ST 23 สีดำคันนี้นี่แน่น ๆ เลยนะครับ ของแต่งแน่นเหรอ เปล่าคนพูดเนี่ยแน่น <laughs> หยอกหยอกหลอกครับของแต่งแน่นเลยนะครับ มาพร้อมข้างหน้าเลยนี่ ชุดไฟบาจานะครับ นี่ LP6 นะครับ พร้อมตัวครอบนะครับกงบังโคลนนะครับนั่นแน่คาร์บอนนะครับ แล้วก็นี่ครับ ไอ้ balance โช้คนะครับ สปอตไลท์ครับ S2 ครับ บาจานะครับ <coughs> แล้วมาพร้อมชุดพักเท้านะครับ นี่ แล้วก็แฮนด์ตุ๊กตานะครับ YPN นะครับ ครบเซตนะครับ หัวเกียร์ด้วย YPN นะครับแฮนด์ ODI นะครับ มือเบรกมือคลัตช์ one finger นะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์นะครับ ODI นะครับ และมาพร้อมท่อนี่ครับท่อ ทรง HPI เลยนะครับ กันล้มหลังนะครับ ทรงซันโตโร่นะครับ โช้คหลังครับ Öhlins นะครับ 044 นะครับ แล้วก็มี docking มาแล้วนะครับ และมาพร้อมป้ายทะเบียนเล็กครับ และไฟท้ายครับ ไฟท้ายโปรบีมนี่นะครับ และนี่ครับกันร้อนครับ คาร์บอนกันครับ คันนี้นะครับเป็น Road Glide เครื่องยนต์ 117 cubic นะครับ หรือว่า 1,923 ซีซีนะครับ นี่ครับกระจกด้วยครับนี่อะไรเนส คันนี้นะครับวิ่งมานะครับ 2,922 กิโล รถ 2 ปีวิ่ง 2,000 โหน้อยมาก ลองฟังเสียงดูครับ มีแคมแล้วนะครับรถ นี่ครับ หล่อๆแบบนี้ของแต่งล้นๆไม่น้อยๆ รถสวยๆ อย่างนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของ ST 23 คันนี้เอาไปที่ราคา 1,359,000 บาทนะครับ และเดี๋ยวไปดูคันที่ 2 ครับ คันนี้นะครับ สีขาว ขาวหล่อๆเลยครับ คันนี้นะครับเป็น Road Glide Special นะครับ ปี 2022 นะครับ เครื่องยนต์ 114 cubic นะครับ หรือว่า 1,868 ซีซีนั่นเองนะครับ ปี 22 นะครับ ลองดูครับว่าคันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ คันนี้มาพร้อมครับนี่กรองอากาศนะครับ กรองอากาศ skimming เบิ่มเทิมเลยนะครับ <coughs> ชุดแฮนด์ครับ นี่ตุ๊กตาย้ายไม้นะครับแฮนด์ FM นะครับ ปลายท่อครับ CFR นะครับ กันล้มครับ ชิว CVO นะครับ คันนี้นะครับ ปี2นะฮะ วิ่งมานะครับ 11,000 นะครับ 16 โลนะครับ ฟังเสียงดูครับ ดุตันดุดันไม่ใช่ดุตันแน่ ดุดันสไตล์ CMR นะครับคันนี้ถ้าใครชอบนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของ CVO เอ้ยไม่ใช่ CVO แม่ติดใจจะไป CVO อย่างเดียวเลยเห็นชิวหน้านะครับอยากจะเป็นเจ้าของ Road Glide Special คันนี้นะครับ114 สีขาวหล่อๆ คันนี้นะครับ ราคาเร้าใจเอาไปที่ 1,59,000 บาท แม่ราคานี้เร้าจริง ๆ นะครับ ใครอยากจะเป็นเจ้าของเจ้าสองคันนี้นะครับ โอ้นี่ ลืมครับคันดำนี่มาพร้อมจานกราฟเฟอร์และปั๊ม Brembo ด้วยเป็นไงคันดำนี่ครบเลย ST ด้วยนะครับ แต่หล่อทั้งคู่ นะใครอยากจะเป็นเจ้าของสองคันนี้นะครับ สนใจติดต่อได้ที่ผมอาร์ตี้ครับ 0875932222 ครับ และก็เจ๊ติ๋มครับ 0841375545 นะครับ หรือจะในแฟนเพจ Facebook บ้านฟ้าครับ พิมพ์เลย CFM SUPHANBURI นะครับ สามารถทักเข้ามาคุยกับแอดมินได้นะครับ รถร้านเรานะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับ ดาวน์ขั้นต่ำเริ่มต้นอยู่ที่ 20%นะครับ และผ่อนได้มากสูงสุดถึง 60 งวดนะครับ อยากจะรู้ว่าดาวน์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับ ลอง inbox เข้ามาคุยกับแอดมินก่อนก็ได้นะครับ จะคำนวณค่าจัดจะคำนวณยอดจัดคำนวณยอดผ่อนต่อเดือนกี่ปียังไงให้ได้ทุกกรณีนะครับ และท่านใดถ้ามีรถ อยากจะนำรถมา turn กับเรานะครับนำรถบิ๊กไบค์นะครับ หรือฮาร์เลย์ที่มีอยู่จะมา turn เป็นรถกับเรานะครับ หรือจะนำเงินสดของท่านมาเป็นรถกับเรานะครับ หรือจะนำรถมาแลกเป็นรถนำของทุกอย่างมาแลกเป็นรถกับเรา ลองทักเข้ามาดู <laughs> เข้ามาคุยกันดูนะครับ เพราะเรื่องฮาร์เลย์มันต้องที่ผมอะCFM SUPHANBURI นะครับ วันนี้เรามากับฉลามบกหล่อๆคู่ใจทั้งคู่อย่าคลิปหน้ามีอะไรหล่อๆมาอีกเดี๋ยวเราจะเอามานำเสนอนะครับ และถ้าท่านใดอยากจะมาดูตัวจริง หรือจำลองขี่นะครับพิมพ์ Google Map ครับ CFM SUPHANBURI นะครับ มาดูรถตัวจริงได้ที่สุพรรณบุรีครับ และรถร้านเรานะครับ รับประกันเครื่องยนต์ 5 เดือนเต็มนะครับ รับรองซื้อรถกับเราไม่มีผิดหวังเพราะเรื่องฮาร์เลย์ต้อง CFM เท่านั้นวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ